สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซลจอนนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เซลจอนจะพาดูรถเข้าใหม่นะครับผมของเต็นท์ภัทรวิทย์ออโต้นะครับผม อ่าเรามาแนะนำโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นทางเต็นท์นะครับผมก็จะมีฟรีดาวน์นะครับผมช่วยค่างวดลูกค้าสามงวดนะครับผมช่วยผ่อนให้ลูกค้าสามงวดนะแล้วก็มีฟรีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับผม แล้วก็ไปผ่อนอีกที่เดือนตุลาคม ครับผมอ่าทางเราก็ไปดูรถกันเลยนะครับผมจะพาไปแนะนำรถเข้าใหม่นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับผมอ่าตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับผมอ่า แล้วก็ไปดูอีกไปดูอีกคันหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Toyota Revo นะครับปี สองพันสิบหก นะตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าถ้าชอบก็ แคปเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เอาไปดู Toyota นะรถรถของเราจะเป็นรถสีทั้งทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นรถสีล้วนๆนะอ่า คันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับอ่าหรือจะเป็น Isuzu ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็เรามาดูรถสี่ประตูกันบ้างนะครับผมอ่าคันนี้จะเป็นอ่ามีแต่งจัดทรงให้นะครับผมเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผมแม็กเวลนะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมราคาตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะอ่าหรือจะเป็นรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆรถสีเดิมเราก็มีให้นะครับผม มีให้นะครับตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับผมสี่ประตูนะอ่าตัวนี้เป็นสี่ประตู ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผมฟรีดาวน์เช่นกันหรือเป็น X Series อย่างนี้นะครับผม X Series ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผม ก็ เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะแปลงหน้าให้ใหม่นะเป็นหน้าเป็นหน้าล็อกโคนะตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก แต่ว่าเปลี่ยนโฉมหน้าให้ใหม่นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบสีสีเดิมนะครับผมสีเดิมแบบเดิมนะครับตัวนี้ไม่เปลี่ยนสีนะตัวนี้ราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผม หรือจะชอบแบบนี้นะครับฝากระโปรงอ่า เขาเรียกอะไรฮะ อ่าแรปแรปแคปล่าให้นะครับผมตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะสีขาวนะครับผม ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับผม ไปดูรถเดิมๆกันก่อนนะรถเดิมๆเข้าใหม่นะครับผม รถเดิมๆตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับผมตัวนี้เป็นอ่าตัว Highlander Prerunner อ่า Prerunner ฟีเลน ตัวนี้ก็จะเป็น Ford นะครับผมเป็น Ford Ranger ใหม่ๆอย่างนี้เราก็มีนะครับผมหรือจะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับผมนิสสันนาวาร่าตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเดิมตัวนี้แต่ว่าเราจัดทรงให้ใส่แม็กให้นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับผมเดี๋ยวถ้าท่านใดต้องการอยากสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะครับผมเราก็จะมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ช่วยผ่อนค่างวดให้ลูกค้าสามงวดนะครับผมบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับผม อ่าโปรโมชั่นของเราก็กล้ารับประกันนะอ่าว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีอ่าดีที่สุดในอ่า แล้วผมเซลจอนก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง หก หนึ่งนะครับผมเซลจอนนะครับผมย้ำนะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง หก หนึ่งนะครับผม อ่าทักมาหาโทรมาหาเซลจอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม สวัสดีครับ